ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท้าวไซย คำเลาะทีวีกลับมาย้อนอดีตครับ วันนี้วันที่ 29 ตุลาคม 2563 ครับ ผมมายืนอยู่ที่ห้าแยกมุกดาหารเองแล้วครับ เนื่องจากว่าพี่วันชัยพี่อุไรวันชวนมา ลงเสาเอกที่โกดังเฮียช้างครับ มูลค่าก็ไม่เยอะประมาณ100 กว่าล้านวันนี้ก็มาอาหารเวียดนาม อีกเหมือนเดิมถ้าท่านผู้ชมดูตรงฝั่งโน้นนะจะเป็นพวกข้าวเกรียบเส้น ขายดีมากแต่ที่ผมมาประจำแล้ว ต้องมานะไม่ใช่มาประจำนานๆมาแต่ต้องทานขนมปังฝรั่งเศสใส่ไส้หรือปาเต้นะมาดู ข้างใน ผมมาต้องมานั่งที่นี่ นี่สูตรปาเต้นี่ก็มีมากมายหลากหลายนะมีเครื่องต่างๆนะเดี๋ยวท่านผมไม่ต้องสาธยายหรอก เดี๋ยวท่านผู้ชมมาถึงแล้วก็ค่อยมาทานเองแต่ว่าที่ไม่เหมือนเจ้าอื่นก็คือเนี่ย ใช้เตาถ่านย่าง ช้าๆนิ่งๆมันจะหอมมากแล้วมาร้านนี้นะชื่อ บรรยากาศในร้านเนี่ยเขาจะแต่งเป็นแบบศิลปะสังเกตดูนะของเดิมๆนะเนี่ยปฏิทินยังเป็นเวียดนาม แล้วเป็นรูปในหลวงยังอยู่นะครับยังอยู่นี่ อย่างรูปของ นักฟุตบอลนะเนี่ยก็ยังอยู่สไตล์เดิมๆมันเป็นศิลปะมากร้านนี่นะร้านเล็กๆ <laughs> แล้วก็ มีกาแฟมีไข่กระทะเนาะนี่มุมนั้นพี่ผู้ชายกำลังทำไข่กระทะให้ผมทานอยู่ คือผมมันกินไข่บำรุงไข่ <laughs> นี่มาดูมุมนี้ท่านผู้ชม ดูลีลามาดูลีลา มาดูลีลา เครื่องชงกาแฟยังเป็นแบบสมัยอาแปะดำหน้าบ้านอยู่นี่ไงใช้แบบชงโบราณแล้วก็ลวกไข่จับเวลานะไม่บ้านเราต้มไข่พอจะสุกเอาออกแต่นี่เอาการลวกแบบดิบๆเดิมๆมองดูสถานการณ์ปั๊บร้อนแค่นี้ปั๊บอะไรโอ้โหลีลาลีลา <laughs> เออ ครับเห็นไหมมันจะออกมาพอดี ดูหน้าคนทำดูหน้าคนทำเชฟใหญ่เชฟใหญ่ชื่อพี่อะไรครับ
ต่อครับ
พี่ต่อเนาะ พี่ต่อเป็นคนที่ไหนครับ
คนมุกดาหารครับ
คนมุกดาหารนี่แหละเนี่ยดูลีลาแต่ก่อนเป็นช่างก่อสร้างเนาะหรือช่างเฟอร์นิเจอร์
ช่างเฟอร์นิเจอร์
ช่างเฟอร์นิเจอร์ครับกลายมาเป็นร้านอาหาร โอ้เยี่ยม อ่ะอย่าลืมเดี๋ยวผมจะไปลองฝีมือพี่ต่อใครมาอย่าลืมเข้ามาที่ห้าแยกแล้วมีห้าแยกมุกดาหารจะมีอยู่เจ้าเดียวที่อยู่หัวมุมขาย น้ำชากาแฟไข่ลวกนะ แล้วก็อย่าลืม มาไม่กินปาเต้เสียใจ